สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แขกตกใจทั้งงาน ผู้ชายอีกคนกอดเจ้าสาวกลางงานแต่ง เจ้าสาวร้องไห้ไม่หยุด เจอผู้ชายอีกคนเดินเข้ามากอดกลางงานแต่ง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาน้ำตาซึม เมื่อผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งโพสต์คลิปสุดซึ้ง เผยให้เห็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในพิธีงานแต่ง ขณะเจ้าสาวกอดผู้ชายอีกคนอยู่ข้างเจ้าบ่าวพร้อมกับร้องไห้ไม่หยุด คลิปดังกล่าวเผยให้เห็นว่าเจ้าสาวกอดผู้ชายอีกคนที่ไม่ใช่เจ้าบ่าว ผู้ชายเสื้อแดงที่มากอดนั้นถึงขั้นน้ำตาซึม ก่อนที่เจ้าสาวออกมาเฉลยภายหลังว่าเป็นคุณพ่อนั่นเอง ระบุข้อความว่าผู้ชายที่เรารักที่สุดในโลก แม่จากไปตั้งแต่เจ็ดขวบ ชีวิตอยู่กับพ่อกับตายาย น้อง ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกโพสต์ออกไป มีคนเข้ามาสนใจและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพสุดประทับใจและอบอุ่น ซึ้งใจคนทั้งโซเชียลเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ